แล้วก็มาต่อกันที่ปมปัญหาที่เกิดขึ้นจากกัญชานะคะนี่กลายเป็นกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเด็กเร่ร่อนนั่งเสพกัญชาอยู่ริมชายหาดนะคะคุณผู้ชมที่พัทยาแล้วก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะซึ่งในมุมของฝ่ายการเมืองก็มีการฟาดวิวาทะกันเดือดเหมือนกันค่ะระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยนะคะหลังจากที่ปรากฏคลิปนี้เนี่ยค่ะก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะเมื่อวานนี้ทำเอาสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ทีเรียงคิวค่ะออกมาถล่มพรรคภูมิใจไทยนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าของนโยบายปลดล็อกกัญชามีการเรียกร้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ถึงคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้แสดงความรับผิดชอบยุติปัญหาโดยการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งนะคะซึ่งทางฝั่งภูมิใจไทยคุณอนุทินหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ออกมาตอบโต้ทันควันเหมือนกันนะคะบอกว่ามีการแนะนำให้สสประชาธิปัตย์ไปคุยกับ2รัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ก่อนเพราะว่ากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของพรรคประชาธิปัตย์มีหน้าที่โดยตรงในการแก้ปัญหาเด็กเร่ร่อนในขณะเดียวกันรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขของพรรคประชาธิปัตย์
เราก็มี มาตรการในการควบคุมเท่าที่เราจะทำได้
ก็มีหน้าที่โดยตรงในการกำกับดูแลกรมการแพทย์แผนไทยและมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายควบคุมเรื่องนี้ด้วย
ท่านต้องการให้ ถ้า สสพรรคประชาธิปัตย์ต้องการให้ ปัญหาทั้งหลายหมดไปก็ช่วยกัน
เช้านี้ค่ะคุณผู้ชมคุณอนุทินเนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้อีกครั้งนะคะพร้อมกับมีการตั้งข้อสังเกตว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเป็นการสร้างเรื่องของสสพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าโดยมองว่าเด็ก9 ขวบจะมามีปัญญาในการซื้อบ้องกัญชามาสูบมาถ่ายรูปได้ยังไงก็เชื่อว่าทั้งหมดน่าจะมีการจัดฉากค่ะ
เด็กเร่ร่อนนี่ ไม่ใช่แค่สูบกัญชาอย่างเดียวนะครับเด็กเร่ร่อนบางคนที่ดมกาวที่ กินเหล้าที่ กินที่เสพยาเสพติดเนี่ยมัน เราต้องดูว่าประเภทของปัญหา มูลเหตุของปัญหาคือเด็กเร่ร่อนก็ไปจัดการเด็กเร่ร่อนสสประชาธิปัตย์ที่ระยองเขา คุณหมออะไรนะเขาก็คงมีประเด็น เหมือนกับว่า ก็ไม่รู้จะทำไงก็สร้างเรื่องขึ้นมามั้งเด็ก9 ขวบที่ไหนจะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชา ไปซื้อใบยาสูบกัญชาแล้วก็มาแอคท่าให้คนถ่ายรูปอ่ะก็จัดฉากกันมาทั้งนั้นน่ะรู้กันอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็กำชับรัฐมนตรีที่กำกับดูแลคือท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตปิตุเตชะก็ดี เพราะว่าสสคนที่เป็นหมอที่มาจากระยองนะเขาก็อยู่จังหวัดเดียวกันเดี๋ยวให้เขาประสานงานกันเลยนะ
เนี่ยค่ะซึ่งนายแพทย์บัญญัติสสระยองพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ก็ยืนยันนะคะว่าตนกับพรรคไม่ได้จัดฉากอย่างที่มีการกล่าวหาแล้วก็มองว่าคุณอนุทินพยายามที่จะเบี่ยงเบนประเด็นให้ความเห็นไม่ตรงคำถามซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก็มาจากข่าวสารที่มีการนำเสนอตนเนี่ยเพียงเอามานำเสนอเพราะว่าห่วงว่าคุณอนุทินจะไม่ทราบข่าวค่ะ
นะครับ ใน ย่านนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับในชุมชนในตลาดนัดอะไรเนี่ย นะครับมีบ้องกัญชามี กัญชาแพร่ระบาดเยอะ รัฐมนตรีก็ไม่ได้ตอบให้ตรงคำถาม ว่ารู้สึก สะท้อนใจหรือว่ารู้สึกเสียใจ หรือรู้สึกไม่สบายใจต่อภาพที่เกิดขึ้น แล้วก็ตรงกันข้ามกับมองว่า จัดฉากนะมองว่ามีคนไปจัดฉาก นะหรือว่าจะประชาธิปัตย์ไปจัดฉาก หรือคุณหมอไปจัดฉาก ผมไม่จิตใจ ต่ำขนาดนั้นหรอกครับที่จะเอาเด็กไปจัดฉากไปสูบกัญชาบ้องกัญชา นะครับเพื่อมาสร้างข่าว แล้วก็มา
ในขณะที่ทางด้านของคุณจุติไกรฤกษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะหลังจากที่คุณอนุทินพาดพิงถึงเนี่ยคุณจุติไกรฤกษ์ก็บอกว่าเรื่องนี้ควรไปถามรัฐมนตรีสาธิตปิตุเตชะมากกว่าและมองว่าไม่ควรมาเสียเวลาโต้เถียงกันยืนยันว่าหลังเกิดเรื่องทางพม.ได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลแล้วและเวลานี้ก็พบว่าเด็กที่ถูกทอดทิ้งจากพ่อแม่มีมากถึง 3,500,000 คนที่ยังรอการแก้ปัญหาจึงเป็นเรื่องที่ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ ในขณะที่ปัญหาการขายกัญชาเกลื่อนในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยล่าสุดนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์อดีตเป็นอธิบ